สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ วันนี้เราก็จะไปทำบุญกันนะครับ ที่วัดโนนหัวช้างนะครับ อยู่ที่ตำบลหนองบัวบานอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ชัยภูมิ ก็พักร้อนครับพักร้อนแอบอู้นิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปสู้กับชีวิตที่กรุงเทพต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันครับ โอเคถึงแล้วครับบรรยากาศโดยรอบนี่มีเทพทันใจด้วยนะ เป็นสามร้อยหกสิบองศาครับพี่ๆ ก็มาทำบุญกันนะครับ ร่วมกุศลนะครับ วัดโนนหัวช้างตำบลบ้านกอกอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ อ่าโอเคครับ หลังจากที่เราเสร็จจากงานบุญแล้วเราก็จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ เป็น landmark ใกล้ๆนะครับ เรียกว่าเป็นบึงบัวแดงบึงละหานนะครับ ก็จะอยู่ติดกับอ่าวัดโนนหัวช้างเลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับพี่ๆ ถ้าชอบ slowly life ก็ให้มาดูนะครับ เป็น landmark นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกบัวนะครับ ก็จะประมาณเก้าโมงสิบโมงแปดโมงนะครับ ก็จะบาน ธรรมชาติสวยมากเลยครับ Hello ladies and gentlemen, welcome to ตำบลหนองบัวบานอำเภอจัตุรัส chaiyaphum Province. We have the uh like a pool, the big pool, like a uh, red lotus. You can to see at the morning at the seven A M to the nine P M. It's very beautiful. I go to here after I make the marriage at the temple. Okay, just look around. สวัสดีครับอ่าน้องออกกล้องแล้วครับผม ครับผม ตรงนี้ก็เป็นอัตราค่าบริการกฎกติกาท่องเที่ยวบนสะพานไม้คนละสิบบาทเท่านั้นเองครับ ในเวลาที่กำหนดยกเว้นคนชราคนชราพระภิกษุเด็กต่ำกว่า แปดสิบเซนติเมตรเข้าฟรีครับผม ตรงนี้ก็กองอำนวยการนะ มาเที่ยวกันได้นะครับ โอเค The route of the travel of the บ้านมะเกลือ Village uh, District บ้านกอกอำเภอจัตุรัส chaiyaphum Province. You like to travel by the gentle and not to take the weapon inside this area. Don't take a drink alcohol to inside and please uh, respect of the uh, the influence of the village. Okay, next. โอเค บึงละหาน This pool ละหาน and the red lotus and the pool of the water, the water beach, the train bridge in the valley amulet, and the phoenix fall flying come back to home at the morning and at the evening. Very, very beautiful.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามบาร์ลีบ้านะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ปูปลาร้า
ตอนนี้ก็อีก ห้า นาที สิบเอ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันที่อ่าบึงละหานนะครับหนองบัวแดง อ่านี่ครับ มีอะไรมั่งเอ่ย
มีส้มตำปลาเผา
มีส้มตำมีแหนม มีแคบหมู มีส้มตำมีปลาทอดด้วยครับ
มีผัดหมี่
มีผัดหมี่น้ำนี่ครับ This is the Thai food papaya salad. You look at the chili. Wow, it's very yummy. You try. Yes. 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 Yeah. Okay, ladies and gentlemen, this is my breakfast. It's the Thai papaya salad. It's the Thai, uh, the Thai call the tam Thai and tam Lao and the squid and the skin of pork and the noodle and the sticky rice. And this one is the like uh, pork chow uh, sow. Okay, let to eat it. Ready, go. อ่าโอเคครับพี่ๆ ตอนนี้เราทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับผม Okay, the audience, it's time is the midday after we lunch already. I will to take you to uh, take on the boat to see the look around the pool. Okay, enjoy. อ่าตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มากมายหลายที่เลยนะครับ มาทานอาหารกันตอนนี้เที่ยง This boat for the uh, people in the village. If the employee is not over the five hundred. You would like to travel by the slowly life and the nature. Welcome to Thailand, sir. Welcome. Welcome. โอเค ตอนนี้ก็พร้อมจะลงเรือนะครับ พี่วอนะครับ อ่า จะพาลงเรือพี่วอมองกล้องหน่อยครับ
โอเคครับ
โอเค audience, we are ready to travel in the water pool right now to see the red lotus.
วิว
Are you ready? Let's go. Okay, ladies and gentlemen, welcome to ตำบลหนองบัวบานอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ This is travel to go to uh บึงบัวแดง บึงละหาน Yes, and this member, the newbie friend. Yes, welcome. Okay, say hello. มือหน่อยครับ Hello. Woo. Okay, enjoy. I would like to invite you for around the world to visit here and you must be impression. Thank you. โอเค ขอบคุณครับ Uh, by the safety policy, we have service for the like a shirt for the swimming. Uh, protect the drawing to the water. Okay, ready, go. อ่า ตอนนี้ก็อยู่บนเรือแล้วจ้า สวมชูชีพเรียบร้อย ปลอดภัยดีนะครับ Safety first นะครับ พี่ๆ อ่า โอเค อ่า พี่แกไม่หันมาเลย โอเค
ว่าพวกเกิดมาแบบไหนมาได้ บอกถึงเทศอะไร ฝังขิง
มหาลัยเกษตรศาสตร์
เนี่ย ใช่เนาะ แล้ว
ที่เล่นแล้วออกสำรวจ
มันมาเจอ เราหนีผู้
อันนี้เป็นสะพานนะครับ ค่าเดินบนสะพานก็
คนละสิบบาท
คนละสิบบาทครับผม อ่า เป็นสะพาน
ลงเรือแล้วคนละ
สะพานไม้ ถ้าลงเรือเท่าไหร่นะครับอ้าย
คนละห้าสิบบาท
คนละห้าสิบบาท
แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแฟนกับคนละร้อย
ครับผม โอเค from the if you like if you would like to walking step on the wood bridge, it's the ten baht, and if you would like to uh, take on the boat like me, just fifty baht. fifty baht only, you can to enjoy the world. I'm king of the world. Woo!
ดีมาก
Yay! Okay, right now the engine begins start. Five, four, three, two, one, zero. Let's go. Go ahead. Woo!
Uh, right now the weather is around twenty-five Celsius. Very, very cool and chill. Straight on, straight on, straight on.
สวยมาก อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยทั้งวันวัดประหารน่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กลางอยู่กลางบึงแล้วนะครับ เดี๋ยว
แต่วัดอ่ะ
เราจะไปที่บึงละหางกันนะครับ
ไปเพราะแต่เห็นเห็นโบสถ์เห็นโบสถ์ปะ
ไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับ
ไม่อยากเบิ่ง
ไปครับ
นั่นน่ะเห็นปะ
โอเค Right now we are the core of the pool and the next station is the บึงละหาน Straight on go.
โอเค ตรงนี้เรียกว่าโนนงิ้วนะครับ ก็พี่พามาจอดที่โนนงิ้วนะครับ มาพักแป๊บหนึ่งมาเดินเล่นนะครับผม
ภาษาอังกฤษด้วย
อ่า this is โนนงิ้ว Island very good atmosphere you can see the bird singing Okay. And now its wind is very strong like a blue blood.
เรียนฟังนี่เป็นเนาะหลอนที่ว่า บอกอยู่นี่
อ่ะครับ เราขึ้นมาโนนงิ้วนะครับ ก็เผอิญเจอเพื่อนร่วมทางนะครับ มาพักนะครับแถวนี้นะครับ สวยงามมากครับที่นี่โนนงิ้วนะครับ ผ่านไปรอบๆให้ดูนะครับ
เป็นพื้นที่ของอำเภอจัตุรัสนะครับ
โอเค this area is the จัตุรัสอำเภอ is the chaiyaphum province.
พื้นที่ตรงนี้มีสี่ตำบลที่ควบคุมพื้นที่บึงละหานนะครับ มีตำบลละหาน ตำบลหนองบัวใหญ่ ตำบลบ้านกอก และตำบลหนองบัวบานครับ
Okay, this area is the cover for the four district บ้านละหาร
ใช่ ละหานแล้วก็หนองบัวใหญ่
หนองบัวใหญ่
<coughs> บ้านกอก
บ้านกอก
แล้วก็หนองบัวบานครับ
The last one หนองบัวบาน district โอเค
ครับ
โอเค for the trip.
โอเคครับ
It's okay. This finish is the
ครับ โอเค
โนนงิ้ว
นวลยิ้ว โอเค
Yeah, and thank you for พี่
หมอ
พี่หวอโอเค พี่หวอ is my next of kin. He working here for the service customer. You like to support him, go to ละหาร
ละหาร
ละหารโอเค
ตรง
Enjoy and
ตรงเปลี่ยนจอยตรง นี้
you must be impatient with the our service.
โอเค
Welcome. โอเค thank you ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ วันนี้ก็จบทริปแล้วครับ ก็ขอบคุณพี่แกะนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่
หมอ
พี่หวอนะครับแล้วก็บาสนะครับ
ครับ
ก็เป็น We are the next of kin Pakdeesiriwong โอเค and see you soon next uh, clip. If you like it this clip, to subscribe and follow me. Thank you. Bye bye.
บ๊ายบายบ๊ายบาย